ตัวหนึ่งคน ใช่ นะฮะมีหลายสี ยังไม่แน่ใช่ไม่รู้ว่าน่าจะมาเพราะว่าที่เอามาเพราะของเข้ามา แต่ดูในเฟซบุ๊กรัวไบได้ครับสีลงมา
นิติพลไปทำนิติพล
ตอนนี้เราเป็นผู้นำเข้าครับตอนนั้นน่าจะหิ้วเข้ามา
หิ้วเข้ามา
ใช่ครับตอนนี้
สั่งใน Shopee อะไรกัน ราคามันก็
เบียดกัน แต่เราทำแค่สองตัวประมาณ50 เล่นที่เล่นรถเข้ามา อ๋อความขี่ได้นะ ที่วันหน้าผมก็แก่ถ้ามันแน่นเดี๋ยวนี้มันจะไวๆหน่อย มาเร็วอยู่ เรียกว่ามาเร็ว
ลองขี่เลยพี่
ตายกันขี่กับวิธีพักมันใช่
ซื้อไปก็ต้องเปลี่ยน
ยังไม่รู้เลยค่ะแต่ว่าจะมี
ครับผมเราเล่นก่อน นี่ครับ
หายเลยโทรศัพท์พอเดี๋ยวมาหาย เอาไว้ กี่โมงพี่ อะไร ได้อะไรยัง อยากได้ไม่มีเลย
ตรงที่มันตรง
กูก็มายำปาก เขียนด้วย
ดูนะเดี๋ยวค่อยเดินไปดูเอาเขาจะเอาเฟซ
ใช่
ที่ใจเราดีเท่าไหร่นะ
จะติดใย
ตัวนี้
หรือจะตั้งภายในก็ตั้งตู้อะไรก็ได้ก็ตั้งวาง
เดี๋ยวนะ
ต้องนั่งรถตามไปต้องเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนแล้ว
ที่อยู่ตรงวงเวียนนะครับ ตรงวงเวียน ต้องเข้ามาทาง
สูบ ครับ น้องที่เอาจักรยานไปแล้วนะ ครับสอบถามได้นะครับมีงานผลิตแท้นะครับ
004 999 14
มีบริการจัดส่งนะครับ
มันมีแต่ชุดนี่แหละ
เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่
อันนี้350
ไม่ควรจะมีแต่หน้าเนื้อมันยังมีอยู่มันหลายตังค์อะพันกว่าบาทนี่มันอาจจะต้อง เอาเสื้อหนึ่งครับ
น้องน้อง
สีดำอ่ะมีสีอย่างอื่นไหม ไม่ใช่ มันใหญ่เอ๊ะมันกินอ๋อนี่เดียวกันนี่นะ นั่งสบายก่อน
เย็น มีของให้เล่นเยอะ โอ้ยใครจะขาย ถ้ากูไม่ขายมันก็ไม่ได้ขายหรอก เก้าอี้80 บาทครับ เอ้ยนี่ติดราคา ไอ้นี่ให้หน่อยเตาย่างเตาย่าง50 บาทป่ะ50 บาทติดราคา
50 บาทค่ะพี่ เตาย่าง50 บาทเลยจ้ะ
แว่น20 บาทเลยค่ะพี่
ได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียว
นี่อ่ะ
อันนี้ก็ร้อยเหมือนกัน มันมีอีกนะ ข้างในเป็นกระบอกแบบนี้ก็มี
แล้วนี่พวกนี้อ่ะพวกของ
ขาดค่ะ โอเค
แล้วพวกของ
บอกนั้น50 บาท อันนี้ก็50 บาทค่ะไม่สีดำ